เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
หนูพูดอะไรคะ โอ้ย พูดไม่รู้เรื่อง อ๋อ เหรอคะ เหรอ ไม่รู้เรื่องเลย ภาษาเกาหลีเหรอคะ เออ ภาษาอะไรเหรอ โอ้ย อ๋อ เหรอคะ แม่ไม่รู้เลย นี่ ไม่รู้เรื่องเลย หนูพูดอะไร ภาษาเกาหลีเหรอคะ รองเท้า ถุงเท้า อะไรนะคะ แม่แม่ เรียกพ่อหน่อย พ่อพ่อ เฮ้ย เรียกพ่อพ่อหน่อย หนูไปฉีกหนังสือแม่ทำไมเต็มเลย ฉีกของแม่ทำไมคะ ฉีกหนังสือ ระวังล้มค่ะ ไหนเล่าให้ฟังใหม่หน่อย ไม่รู้เรื่องเลย นาดา ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังหน่อย อย่างจ้า Happy birthday to you เร็ว Happy birthday to you ร้องให้ฟังหน่อย โอ้ย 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 ล้มใส่แม่ทำไมเนี่ย